ค่ะ วันนี้เรื่องที่ป้ายิ่งอยากเล่าให้ฟังก็คือ อยากจะคุยให้ฟังเรื่องการปลูกผักกูดนะคะ ปลูกผักกูดในดงปาล์มค่ะ มันจะมีดงปาล์มที่มันชื้นๆเนี่ยนะคะ ดูไกลๆ ก็เลยคิดว่า ที่ชื้นๆเนี่ยน่าจะปลูกผักกูดได้นะคะ ก็เลยติดต่อขอซื้อพันธุ์ผักกูดมาจากวัยรุ่นที่จะสร้างตัวแถวสวนผึ้งนะคะ ต้นละ2 บาท ก็มาปลูกนะคะ ได้200กว่า250กว่าต้น ปรากฏว่าตอนปลูกเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วป้ายิ่งก็ด้วยเจตนาดี ก็มาทำหญ้าให้มัน แล้วก็เอาปุ๋ย 2100 หรือที่เขาเรียกว่าปุ๋ยเค็มเนี่ย มาหยอดให้มันด้วย <laughs> เจตนาดีมากๆเลย ผลปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ดูนะคะ มันก็เหี่ยวตายเลยค่ะ เพราะผักกูดเนี่ยมันเป็นผักธรรมชาติ ที่มันไม่ชอบปุ๋ย มันไม่ชอบการเสริมแต่ง เหมือนกับสาวชาวบ้านป่า ที่ไม่ต้องการอะไรที่มันมาปรุงแต่งมากนัก อยากสวยแบบป่าๆค่ะ ทำยังไงอะทีเนี้ย มันเหี่ยวแล้ว โอ้ มันก็ตายสิคะเหี่ยวนะ ทีนี้เนื่องจากว่าตอนเนี้ยมันร้อนนะ แล้วมันก็จะทำให้ต้นที่มันไม่เหี่ยวอ่ะ มันจะตายไปด้วย เนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำจะให้มัน มันไม่มีความชื้นนะคะ แล้วยิ่งก็เลยดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มจะเหี่ยวนะ ก็เลยใช้วิธีการแบบเก่าๆนะ วิธีการให้น้ำแบบเก่าๆนะคะ ก็จะมีกระป๋อง กระป๋องสี กระป๋องสี มีกระป๋องสีแล้วก็ขวดน้ำนะคะ เวลามาเข้ามาทำปลูกต้นไม้ต้นผักกูดเนี่ย ก็จะมีขวดน้ำดื่มมากิน แล้วก็ทิ้งไว้ ทีนี้พอมันแห้ง เราจะเอาน้ำที่ไหนเนาะ น้ำมันก็ไกล ก็เดินมาดูในคูเล็กๆ ในคูเล็กๆ เนี่ยค่ะ ก็เจอแหล่งน้ำในร่องปาล์ม ให้ดูไกลๆอีกทีนะคะ มันจะมีร่องน้ำเล็กๆ แล้วก็มีน้ำนิดหนึ่งในคู เนี่ยก็มีทางขึ้นไป เพื่อที่จะไปรดน้ำผักกูดหน่อยหนึ่งนะคะ เรามาดูว่า รดน้ำตักน้ำยากเย็นกันยังไง ที่ถ่ายทำนี่แบบสนุกสนุกนะคะ ก็คือทำให้นึกถึงอดีตนะคะ ว่าเราทำงานยังไงตอนนี้แก่แล้ว ก็เลยมาเป็นแบบนี้ ก็ตักน้ำใส่กระป๋อง น้ำมันไม่เต็มทำไงอ่ะ ก็ตักเอาน้ำขวดน้ำเนี่ยมาตัด แล้วก็ตักใส่ไป ให้มันเต็มกระป๋อง ตักใส่ให้มันเต็มกระป๋อง เป็นการออกกำลังกายนะคะ วางพักเอาไว้ก่อน แล้วก็มีอีกขวดนึง เวลาเดินแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเดิน ใส่ให้น้ำมันเต็มขวดนะคะ ใส่ให้น้ำเต็มขวด มันไม่เต็มก็เติมให้มันเต็ม เติมให้มันเต็ม เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หิ้วไป หิ้วขึ้นไป ทีนี้หิ้วได้มือข้างเดียวนะคะ เพราะอีกข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ถ่าย หิ้วขึ้นไป ไปยังต้นผักกูด เพื่อที่จะไปหยอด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  หยอดมันไป ต้นเหี่ยวก็หยอดมันไป เผื่อว่ามันจะได้ขึ้นมาใหม่นะคะ หยอดหยอดมัน เผื่อมันจะได้ไม่ตาย นี่นะคะรดน้ำแบบบ้านๆ ไม่มีสปริงเกอร์ ไม่มีเครื่องสูบน้ำ ราดราดมันไปนะคะ ไม่พอก็ไปตักมาใหม่นะคะ ให้มันมีความชุ่มชื้น เผื่อมันจะได้ไม่ตายนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทำเกษตรเนี่ย ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ ถ้าใจไม่รักจริงนะยาก หรือไม่มีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กๆเล็ก ๆ มันก็ยากนะคะ ฉะนั้นเวลาซื้อของ ซื้อผัก ซื้อของที่ชาวบ้านเอามาขาย อย่าไปต่อเขาเลยนะคะ สงสาร กว่าจะได้มา แต่ละบาทแต่ละบาทแต่ละมัดแต่ละมัดเนี่ยสี่ละ5 บาทสี่ละ5 บาทเนี่ย ซื้อไปเถอะค่ะ อย่าต่อมากเลยนะพอชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ได้มีเครื่องสูบน้ำนะคะ ที่จะต้องมาใช้เครื่องสูบน้ำแล้วพ่นพ่นอันนี้เราปลูกเป็นแปลงเล็ก ๆ นะคะ ปลูกไว้สำหรับไว้กิน ทดลองดูว่า ระหว่างร่องปาล์มเนี่ยผักกูดมันน่าจะขึ้นได้งาม เพราะมันมีต้นเฟิร์นที่ขึ้นงามมากนะคะ ก็เลยลองทดลองมาปลูกไว้ได้200กว่าต้น แล้วก็มันก็มีที่ว่างนิดนึง นะคะ ก็ปลูกต้นใบเตยเอาไว้ ต้นใบเตยหอม เผื่อเยอะๆ เผื่อจะได้ขายกับเขามั่ง หรือมาทำขนมอะไรพวกเนี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่อยากเล่าให้ฟังนะ สำหรับคนแก่ๆ สำหรับคนที่ชอบทำเกษตรนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ท้อแท้หมดกำลังใจนะ ทำไป ยึดมั่น ฮึดสู้ขึ้นมานะคะ ทำร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้นะ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ